สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง SomYing Channel นะคะ วันนี้เนี่ยหญิงน้องหญิงจะพาทุกคนมาชมรีวิว MG New MGHS นะคะ รุ่นน้ำมันนะคะในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า MGHS เนี่ย จะเป็นแบบไหน ออปชั่นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะเป็น New MGHS ค่ะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่ง MGHS เนี่ยรุ่นน้ำมันนะคะ มีด้วยกันถึง สาม เกรดรุ่นนะคะ มี C D X นะคะ ซึ่งรุ่น C เนี่ยจะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็รุ่น D นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็รุ่น X นะคะ ตัวท็อปอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยน้องหญิงจะพาทุกคนมาชมรีวิว MGHS รุ่น X กันค่ะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ รถคันนี้เนี่ยเป็นของพี่พรกตนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะมารับรถในวันที่ ยี่สิบห้า นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงมาพาชมกันค่ะว่ารถ MGHS รุ่นท็อปคันนี้เนี่ยจะมีออปชั่นอะไรโดดเด่นบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของ MGHS เนี่ยก็เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นกระจังหน้าแบบ Digital Burning Grille นะคะ ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ เรามาดูในส่วนของไฟหน้ากันนะคะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี นั่นเองค่ะ เป็น Full แอล อี ดี เลยนะคะ ไฟหน้าเป็น Quad แอล อี ดี เนี่ยจะแบ่งเป็นไฟสูง สอง ดวงนะคะ แล้วก็ไฟต่ำสองดวงค่ะ ให้มาข้างละสี่ดวงเลยนะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light เนี่ยเป็นไฟ Daytime ที่เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งมันจะให้แสงชัดมากขึ้น แล้วก็ คมชัดมากขึ้น แล้วก็ขับขี่ในเวลากลางคืนเนี่ยทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยมองได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ซึ่งจะดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นแบบแนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ รถปัจจุบันแล้วเนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่อยู่เป็นแนวตั้งอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าถัดมาค่ะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ Adaptive อยู่ตรงกระจังหน้าด้านล่างนั่นเองค่ะ นะคะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีลิ้นสีเงินที่ตัดกับสีดำด้านของตัวกระจังหน้าของเราแบบนี้ค่ะทำให้สวยงามโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ ในการเปิดฝากระโปรงนะคะเพียงแค่ลูกค้าใช้ปลายนิ้วนะคะโยกนะคะแล้วก็ ดันฝากระโปรงขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้หญิงที่ตัวเล็กๆแล้วก็ไม่ได้มีแรงมากนะคะสามารถเปิดฝากระโปรงได้เองเลยค่ะเพียงแค่ปลายนิ้วนะคะโยกแล้วก็มีในส่วนของโช้คมาให้แบบนี้เลยค่ะคู่หน้าแบบนี้นะคะโช้คตัวนี้เนี่ยเราติดตั้งมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ของคันนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบค่ะ นะคะแล้วก็จับคู่มากับเกียร์ ที เอฟ ที เจ็ด speed ค่ะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบถึง สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีเลยค่ะในส่วนของการถ่ายของเหลวนะคะลูกค้าจะต้องเอารถเข้าทุกๆหกเดือนค่ะหรือ หนึ่งหมื่น กิโลระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนค่ะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะคะของรถคันนี้เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะล้ออลลอยล้อแม็กสิบแปด นิ้วค่ะเป็นล้อแม็กลาย bi-color นั่นเองนะคะแล้วก็ยางเนี่ยสเปคยางของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองสามห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังเสริมด้วยเสริมหล่อด้วยนะคะครอบเบรกคาลิเปอร์สีแดงแบบนี้เลยค่ะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เสริมความหล่อแล้วก็ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเราไปต่อส่วนด้านหลังกันเลยค่ะ ส่วนของด้านท้ายนะคะด้านท้ายเนี่ยจะเป็นระบบไฟแบบ ดิจิตอล แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะด้านท้ายแล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็มี ครีบฉลามหรือว่า shark fin นั่นเองค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะสำหรับประตูท้ายของ mghs เนี่ยจะเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยค่ะสามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะแล้วก็รถคันนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดด้านหลังด้วยนะคะ ถัดมาค่ะเป็นในส่วนของ ถาดวางสัมภาระด้านท้ายนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ ด้านล่างค่ะจะเป็นในส่วนของ เอ่อล้อยางอะไหล่นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็นที่ปิดบังสัมภาระด้านหลังแบบนี้ค่ะ ด้านท้ายเนี่ยยังสามารถปิดไฟฟ้าแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ นะคะอันดับแรกเนี่ยภายในของ mghs เนี่ยก็จะเป็นภายในโทนสีดำนะคะแล้วก็เบาะหนังเป็นสีดำค่ะเดินด้ายสีแดงแบบนี้นะคะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยก็จะเป็นหุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับไฟ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสีด้วยนะคะ และสิ่งที่อัพขึ้นมาจากรุ่นเดิมค่ะ นั่นก็คือ Sunroof นะคะ Sunroof เนี่ยมาจากรุ่นเริ่มต้นรุ่น D เลยนะคะ เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ แล้วก็มีในตัวท็อปรุ่นนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวหญิงเปิด Sunroof ให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ Sunroof ของเขายาวไปถึงด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ และเบาะด้านหลังค่ะยังสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ลูกค้าสามารถวางสิ่งของ ใหญ่ๆ แล้วก็ยาวๆเนี่ยสามารถพาดมาด้านหลังได้เลยค่ะ สามารถขนทีวี ห้าสิบสี่อ่า ห้าสิบห้า นิ้วได้เลยนะคะ ด้านหลังแบบนี้ สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะคะ มีโหมดการขับขี่มาให้อยู่ ห้า โหมดค่ะ โหมดแรกนะคะจะเป็นโหมด Eco Mode ค่ะ แล้วก็ Normal Mode นะคะ Sport Mode ค่ะ แล้วก็ Custom นะคะ โหมดสุดท้ายค่ะ โหมดที่ ห้า จะเป็นแบบ Super Sport ค่ะ นี่เลยค่ะ Super Sport จะอยู่ที่ พวงมาลัยด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็มาให้มาครบเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาอัปเกรดจากรุ่นเดิมนะคะ เป็นหน้าปัด Full Digital Dash Dashboard ตรงนี้นะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ เป็นหน้าจอ แบบใหม่ให้นะคะ เขาจะแสดงผล เอ อาร์ ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้หรือเขาเรียกว่า เอ อาร์ Navigation นั่นเองค่ะ คือเป็นการแสดงภาพเสมือนจริงค่ะ จากกล้องหน้ารถของเรานั่นเองค่ะ ผ่านหน้าจอแดชบอร์ดตรงนี้ สิบสอง นิ้วตรงนี้นะคะ เพิ่มความแม่นยำในการขับขี่ แล้วก็การเดินทางของลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวหญิงจะสาธิตวิธีการเปิดให้ดูนะคะ อันดับแรกค่ะ เรามาที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ หน้าจอ home ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำคำว่า เอ อาร์ Navi ตรงนี้นะคะ จะเปิดระบบนะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปเปิดระบบตรงฟังก์ชัน Navigation ตรงหน้าจอแดชบอร์ดของเราแบบนี้นะคะ เลื่อนมาก็จะเป็นสัญลักษณ์ค่ะ แล้วก็จะเป็นภาพเสมือนจริงผ่านหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ยังจะมีเทคโนโลยีใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะ หรือที่เขาเรียกว่ากุญแจ digital key นั่นเองค่ะ กุญแจ digital key เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาสามารถเดี๋ยวน้องหญิงพูดง่ายๆนะคะ สามารถส่งสัญญาณกุญแจไปให้อีกคนนึงได้นะคะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่ที่รถใช่ไหมคะ เราอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าให้น้องที่บ้านมาเปิดรถให้ แล้วก็ไม่มีกุญแจเนี่ยเราสามารถส่งแค่สัญญาณ digital key ตรงนี้เนี่ยไปให้คนที่บ้านนะคะ สามารถกำหนดระยะเวลาในการขับขี่ได้ อย่างเช่นเที่ยงถึงสี่โมงเย็นก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งสตาร์ทรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้ผ่านกุญแจ digital key ตัวนี้นะคะ ได้เหมือนกับกุญแจตัวจริงเลยค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ขึ้นลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันเข้าดันออกแบบนี้ค่ะสี่ทิศทางนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะคะ หรือว่าระบบการช่วยการขับขี่เนี่ย รถคันนี้ก็ยังมีระบบนี้เลยค่ะ ระบบช่วยเตือนก่อนการชนแบบนี้นะคะ ด้านหน้า แล้วก็ระบบ ช่วยเหลือในการขับขี่ด้านหลังค่ะ หรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจุดอับสายตาด้านหลังนั่นเองนะคะ ตรงนี้แล้วก็อันนี้ค่ะเรามีระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีระบบควบคุมการทรงตัวให้ด้วยนะคะ และซ้ายขวาของกระจกค่ะ จะมีระบบเตือนก่อนอ่าระบบเตือน blind spot warning นะคะ หรือระบบเตือนจุดอับสายตานั่นเองค่ะ รถคันนี้เนี่ยยังมีกล้องรอบคันให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะน้องหญิงจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นภาพเสมือนจริงแบบนี้นะคะ กล้องรอบคันของ MGHS ของเราค่ะ อันนี้เป็นกล้องด้านหน้านะคะ เดี๋ยวกล้องด้านหลังกดตรงนี้นะคะ ก็ล้อก็คือดูด้านข้างนั่นเองค่ะ แบบสองมิติก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีกล้องให้ เราสามารถกดตรงนี้ได้ค่ะ มุมไหนที่เราต้องการดู ในการจอดอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะดูแบบสามมิติอย่างนี้ก็ได้ สำหรับฟังก์ชันความปลอดภัยของรถคันนี้นะคะ น้องหญิงถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ระบบความปลอดภัยก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมหรือรูปลักษณ์เนี่ยน้องหญิงก็ถือว่าสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจบแคมเปญด้านล่างกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว MGHS คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MG รุ่นไหนๆเนี่ยก็สามารถมาทดลองขับกับน้องหญิงได้นะคะ ที่โชว์รูม MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาคลองสี่นั่นเองค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจ MGHS คันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนนานสูงสุดเนี่ย สี่สิบแปด งวดเลยค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจ จะใช้ส่วนลดด้วยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็สามารถทักน้องหญิงมาได้เช่นกันค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากให้น้องหญิงช่วยใน ออกรถเนี่ยในช่วยของเรื่องเงินดาวน์นะคะ ก็สามารถทักน้องหญิงมาได้เช่นเดียวกันค่ะ ดาวน์ต่ำได้อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุดเนี่ยถึง แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องหญิงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะ มาพบกันใหม่คลิปหน้าว่าน้องหญิงเนี่ยจะพารถรุ่นไหนมารีวิวสีไหนมารีวิวค่ะทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องหญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คิดถึง MG อย่าลืมคิดถึงน้องหญิงนะคะ